สวัสดีค่ะช่อค่ะไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะช่วงนี้ช่อจะลงเป็นคลิปสั้นนะคะทุกคนคลิปอตอนที่อยู่ประเทศไทยคลิปตอนไป ก็จะเป็นคลิปสั้นอ่ะไม่ค่อยลงมีคลิปยาวนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนของประเทศสวีเดนนะคะงานก็จะเยอะนะคะตั้งแต่กลับ ตั้งแต่กลับประเทศไทยไปก็ ไม่ได้ทำคลิปเลยเพราะว่าอยากเอาเวลาทั้งหมดอะที่ว่าไปประเทศไทยอะอยู่กับแม่อยู่กับครอบครัวให้เต็มที่นะคะก็เลยไม่ค่อยจับโทรศัพท์นานเท่าไหร่ทุกคน วันนี้นะคะวันนี้วันที่ หนึ่ง första maj วันที่หนึ่งมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาวันที่หนึ่งพฤษภานะคะวันแรงงานแห่งชาตินะคะก็ไม่ได้ทำงานก็หยุดก็มีเวลามีเวลาและมีโอกาสได้มาอัดคลิปนะคะทุกคนสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะใครที่เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวช่อกลับไปหาทุกบ้านแน่นอนค่ะ <laughs> ไม่ได้ไปหาเพื่อนเลยก็จะเป็นคลิปสุดท้ายก็ตอนที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะเป็นคลิปสุดท้ายนะนะคะที่ช่อจะลงนะคะทุกคนแล้วทีนี้ก็ไม่ได้ลงอีกเลยเนาะพอกลับอ่าพอไปอยู่บ้านแม่เดือนหนึ่งไปไปอยู่ที่บ้านเดือนหนึ่งนะคะแล้วกลับมาก็มีงานงานเข้ารัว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 เลยเพราะว่าส่งข้อความมาบอกเขาก่อนว่าเราต้องการเงินเพราะว่าเงินเราหมด <laughs> นะคะแล้วทีนี้พอพอเราทำงานแบบรัวๆปุ๊บมันไม่มีเวลามันไม่มีอะไรเลยที่จะอัดคลิปหรือว่าไปเดินดูนู่นนี่นั่นนะคะก็จะได้เต็มที่ก็ประมาณหนึ่งนาทีหรือว่าเป็นคลิปเก่าที่อยู่ที่บ้านตอนถ่ายดูแม่ทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาค่ะทุกคนได้ข่าวดีนะคะมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะคะช่อได้ contract ได้เซ็นสัญญางานที่โรงแรมคอลโทเนตนะคะซึ่งช่อไม่สามารถรอโรงแรมที่ สแกนิกได้นะคะแล้วทีเนี้ยพอเขาส่งพอพอเขาส่ง เขาเรียกอะไรนะคะ contract กระดาษใดเซ็นสัญญามาให้เราใช่ไหมคะแล้วทีนี้มันก็จะมีว่าเราทำทำกี่ชั่วโมงทำกี่เปอร์เซ็นต์ช่อทำงาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็อาทิตย์ละสามสิบชั่วโมงนะคะหกวันไอ้ ห้าวันอาทิตย์ละห้าวันก็คือวันละหกชั่วโมงหก ห้า สามสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีเนี้ย ช่อดีใจถามว่าดีใจไหมดีใจที่ได้ contract ค่ะแต่ว่าไม่ดีใจเลยทุกคนเพราะว่ามันไม่มีสวัสดิการของพนักงานเลยค่ะทุกคนซึ่งเดี๋ยวนะ ช่อก็เขียนไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ช่อช่อช่อไม่รู้เนาะว่ามันต้องใช้คำไหนนะคะมันจะมีว่าเบี้ยเลี้ยงสุขภาพหรือว่าสวัสดิการดูแลพนักงานนะคะช่อก็ส่งสองสองคำนี้ไปถามกับคนที่ให้ contract ให้งานช่อประจำนะคะช่อถามว่า บริษัทที่ช่อทำอยู่ตอนเนี้ย เเขามีสวัสดิการอะไรให้พนักงานมั่งนะคะซึ่งคำตอบที่ได้มาคือไม่มีสวัสดิการอะไรเลยให้พนักงานนะคะช่อก็แบบเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะบริษัทไหนใครที่ทำงานงานตรงไหนหรือบริษัทไหนมีสวัสดิการอะไรบ้างมาเล่าให้ช่อฟังหน่อยได้ไหมคะคือตอนที่ช่อทำงานอยู่ที่สแกนดิกนะทุกคน สวัสดิการของพนักงานที่เป็นพนักงานประจำนะคะหนึ่งถ้าทำงานวันวันแดงเอ้ยถ้าถ้าทำงานวันหยุดอย่างวันวันนี้ใช่ไหมคะวันแรงงานถ้าเราไปทำนะคะเราจะได้สองแรง อ่าแล้วทุกๆปีเขาจะมีเงินดูแลสุขภาพก็คืออ่าเงินเขาจะมีเงินให้ สามพัน โครนต่อปีเพื่อไปเพื่อที่จะไปซื้อ คุดที่จะไปยิมนะคะซื้อไปซื้อบัตรเขาเรียกอะไรคะบัตรยิมใช่ไหมคะต่อปีหรือว่าเอาเงิน สามพัน โครนเนี่ยไปไปนวดหรือว่าไปทำอะไรให้ตัวเองแบบว่า relax ก็ได้ค่ะแล้วเอา สลิปที่เราจ่ายเงินไปอ่ะไปส่งคืนที่บริษัทและบริษัทจะโอนเงินให้เรานะคะอันนี้คือสวัสดิการของพนักงานแล้วทุกๆช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นปีใหม่จะเป็น Jul จะเป็น X-Post หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทาง Scandic เขาจะมีของขวัญมาให้อย่างวันไข่เงี้ยเขาก็จะมีไข่กลมๆให้กับพนักงานก็คือวันไข่นะคะอย่างวันคริสต์มาสเงี้ยคริสต์มาสกับปีใหม่ทางโรงแรมเขาก็จะมีสวัสดิการให้พนักงานก็คือห้าร้อยโครน ต่อหนึ่งคนนะคะอันนี้คือสวัสดิการของ Scandic พอเรามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเราเราไม่รู้หรอกว่าพนักงาน extra เรารู้แหละว่าพนักงาน extra มันจะไม่ได้อะไรนะคะแล้วตอนนี้เราเราได้เซ็นสัญญางานไปแล้วเราก็เลยถามหาสวัสดิการของพนักงานซึ่งบริษัท Enclean ที่ช่อทำอยู่ตอนนี้ มันไม่มีอะไรให้เลยทุกคนช่อก็เลยแบบฉันจะไปต่อหรือพอซ้ำนี้นะคะพยายามที่จะหางานที่เกี่ยวกับบริษัทที่แบบว่ามีสวัสดิการให้พนักงานนิดนึงซึ่งเขาก็บอกมาบอกว่า สวัสดิการที่มีให้พนักงานก็ semester ซึ่งเราบอกว่า semester น่ะมันมันเป็นมันคุณไม่ต้องมีให้ก็ได้เพราะมันเป็นกฎหมายคุ้มครองของลงมันเป็นกฎหมายของประเทศสวีเดนอยู่แล้วที่คุณจะต้องมี semester ให้กับพนักงาน <laughs> แต่ที่เราถามหาสวัสดิการพนักงานก็คือสิ่งพวกนี้ค่ะ สรุปไม่ได้นะคะทุกคน ดีใจที่ได้งานแต่ก็เสียใจที่ไม่มีสวัสดิการอะไรเลย อย่างที่เก่าเวลาเราไปกินเวลาเราจะไปพักโรงแรมในสาขาเครือข่ายเดียวกันเราก็ได้ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าใครเป็นเพื่อนของเรานะคะไปพักในโรงแรมนั้นเราสามารถเอาการ์ดนะคะที่เราไปพนักงานประจำเอาไปให้เพื่อนได้นะคะอันนี้คือสวัสดิการของเขาแต่ที่นี่ไม่มีอะไรเลยนะคะบริษัทใครเป็นแบบไหนมาคุยกันได้นะคะทุกคน บริษัทชอบไม่มีอะไรเลยดีใจนะที่ได้เป็นพนักงานประจำอ่ะแต่ก็เสียใจที่ไม่มีอะไรเลย นะคะวันนี้ได้ผักกูดมา <laughs> ผักกูดตั้งแต่ตอนนั้นนะคะทุกคนคือสั่งพี่เขาไปอีกนะคะสั่งไปอีกสองกิโลช่อก็มาลวกมาต้มไว้แบบนี้นะคะแล้วไปแช่แข็งไว้พอช่อจะกินปุ๊บช่อก็เอาออกมาพอพอรู้แหละว่าจะกินเราก็เอาจากแช่ฟรีซมาไว้ห้องอ่าแช่ธรรมดานะคะมันก็จะได้แบบนี้อร่อยมากค่ะทุกคน นี่ <laughs> โอเคค่ะใครใครที่มีงานใครที่มีงานที่แบบว่าสวัสดิการดีๆอ่ะมาแนะนำกันหน่อยนะคะเผื่อว่าเราอาจจะได้ทำงานด้วยกัน <laughs> ตอนนี้ก็กำลังหางานที่แบบว่ากำลังขยับขยายนะคะเพราะว่าโรงแรมไอ้ตรงเนี้ยงานตรงเนี้ยที่ช่อทำอยู่อ่ะ เขาให้ได้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราถามว่าอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่าเราขอไปทำที่อื่นได้ไหมเขาบอกว่าอ่าไปทำที่อื่นได้เขาไม่สนใจนะคะเพราะว่าเขาให้ได้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณคุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่จะทำงานโรงแรมก็ได้จะทำงานอะไรก็แล้วแต่ของคุณเลยเพราะว่าเขาให้งานเราไม่ได้นะคะใครมีงานมาบอกช่อหน่อยเด้อ <laughs> ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ขอ สั้นๆเจ็ดนาที <laughs> ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวจะกลับไปหาเพื่อนทุกคนเลยนะคะ